สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผมอัดกิจขจรกิ่งแก้วประธานกรรมการบริหารบริษัท KK Internetwork จำกัดวันนี้ผมมาอยู่กับพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิตอนนี้เราอยู่ที่อำเภออะไรครับ
ภูเขียวค่ะ
อำเภออะไรนะครับ
ภูเขียวค่ะ
วันนี้นะครับโดยการนำนะครับของพี่ชายสุดที่รักของผมนะครับท่านอิทธิศักดิ์อมรสิริศักดิ์นะครับท่านดำรงตำแหน่งเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาไทยนะครับและวันนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์นะครับจากท่านรองผู้กำกับนะครับภูเขียวแล้ววันนี้ก็มีเพื่อนๆของผมนะครับก็มีน้องแหนนะครับมีพี่พึ่งนะครับมีหลานสาวคนโปรดของผมนะครับมีน้องฟ้ามีน้องหญิงนะครับแล้วก็มีพี่สาวของผมนะครับภรรยาของพี่เอกนะครับอิทธิศักดิ์อมรสิริศักดิ์พี่น้องทุกท่านครับวันนี้ที่ผมมาผมเอาเงินล้านมาให้พี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิครับบริษัท KK Internetwork จำกัดบริหารงานโดยผมนะครับดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริหารบริษัท 22 ปีที่ผมอยู่วงการนี้มาไม่เคยมีเสียเรื่องเงินนะครับทุกอย่างทำถูกต้องตามกฎหมายและก็มีเอกสารอย.ผ่านไปสคบหมดทุกอย่างวันนี้พี่น้องครับทำดีๆทำที่เดียวให้มันรวยไปเลยวันนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านมีความเชื่อพี่น้องครับวันนี้ไม่ได้วันแรกที่ผมมาต่อไปผมจะมาที่นี่เรื่อยๆทำให้พี่น้องชาวอำเภอภูเขียวรวยทุกท่านแบบนี้ดีไหมครับ
ดีค่ะ
เราจะสุขภาพร่างกายดีเหมือนกันทุกคนดีไหมครับ
ดีค่ะ
เราจะมีเงินล้านรวยเป็นเศรษฐีด้วยกันทุกคนดีไหมครับ
ดีค่ะ
พี่น้องทุกท่านครับขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจจับมือก้าวไปก้าวไกลไปพร้อมเราครับบริษัท KK Internetwork ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านครับสู้ไม่สู้
สู้
สู้ไม่สู้
สู้
สู้ไม่สู้
สู้
สำหรับวันนี้นะครับผมและพี่น้องผมขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้า EP ที่ 2 มาพบกันครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านลักษณะกายภาพแล้วก็รายได้ดีขนาดไหนสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมเย้
ไอ้คนหล่ออย่าเศร้าเสียใจ น้องก็เป็นผู้หญิงธรรมดา บ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอายมีครบทุกส่วนเรื่องของร่างกายมาหัวใจ ยังบ่มีไผ สู้ ย่านแต่ตัวน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนะของอายนั่นนะผู้แก้มขาวจูนพูนเฮ็ดจังใด หน้าน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันคาหัวใจน้องนี่ละบะ เมียให้ป้าน้องอาสาฮับเอา ยาสู่เศร้าเด้ออาย คนหล่อ ส่งหอยยิ้มให้น้องก็พอ อายคนหล่ออย่าสู่เศร้าเสียใจ เมียอายปะน้องอาสาฮับเอา อย่าสู่เศร้าเด้ออายคนหล่อ ส่งหอยยิ้มให้น้องก็พอ อายคนหล่ออย่าสู่เศร้าเสียใจ น้องก็เป็นผู้หญิงธรรมดา บ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอาย มีครบทุกส่วนเรื่องของห่างกาย มาหัวใจยังบ่มีไผส่วน ย่านแต่ตัวน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนะของอายนั่นนะผู้แก้มขาวจูนพูนเฮ็ดจังใดนาดน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันคาหัวใจน้องนี่ละบะ